มีข่าวดีมาบอกทุกคน แพลตฟอร์มใหม่ที่ผมทำขึ้นมากับมือเนี่ย เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว
ยินดีด้วยนะ
ทุกคนก็ช่วยสนับสนุนผมด้วยแล้วกัน ด้วยการไปดาวน์โหลด แล้วก็อย่าลืมสมัครสมาชิกนะ
ค่าสมาชิก199ใช่ไหมคะ ทีมเราเนี่ยเดี๋ยวฉันออกให้เองค่ะ
เอาแบบนี้ไหมทุกคนอ่ะไปหาคนมาโหลดอีก15คน แพลตฟอร์มผมมันจะได้สมศักดิ์ศรีหน่อยไง
แล้วค่าสมัครเนี่ย ทางบริษัทออกให้หรือเปล่าคะ
ผมจะออกให้ได้ยังไงล่ะคุณพลอยถ้าแบบนั้นบริษัทจะได้กำไรจากอะไร คุณพลอยก็ไปให้เพื่อนๆญาติสนิทมิตรสหายช่วย
หัวหน้าม่อนคะการยัดเยียดให้คนอื่นแบบเนี้ยมันไม่ดีนะคะ
แค่คนละ199 บาทมันคงไม่หนักหนาอะไรหรอกคุณพลอย ถ้าแค่นี้ญาติของคุณช่วยไม่ได้นะคุณก็เลิกนับญาติกับมันไปเลย ไม่รู้ล่ะยังไงก็ต้องไปหามาให้ได้อีกคนละ15คนไม่งั้นเดือนนี้อดค่าคอมมิชชั่นกันหมด เข้าใจนะ
ทำไงกันดีคะหัวหน้าทำตามนั้นไปก่อน
ห่วย เรื่องแค่นี้ก็ทำตามเป้ากันไม่ได้สักคน ผมให้เวลาพวกคุณอีก5วันนะ ถ้าไม่งั้นคอมมิชชั่นเดือนนี้อย่าหวังว่าจะได้เลย ออกไปได้แล้ว
เงินอะไรอ่ะ
พวกเราโอนค่าสมาชิกคืนค่ะหัวหน้า
เอ้าทำไมล่ะ
หัวหน้าม่อนเขาให้ใช้เงินตัวเองสมัครอะค่ะ
คนบ้าอะไรวันๆหาแต่เรื่องให้คนอื่น
ถ้าเขายังเป็นแบบนี้อยู่ พนักงานคงแห่กันลาออกแน่ๆ รวมถึงตัวฉันด้วย
เงินค่าสมัครของทุกคนที่จ่ายไป รวบรวมหลักฐานมาให้ฉัน ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไงยอดสมัครสมาชิกเพิ่มสูงขึ้น 200%
ผมนี่มันเก่งจริงๆสมแล้วที่พระเจ้าให้สมองดีๆกับผมมา
งั้นฉันเอาข่าวดีนี้ไปบอกบอสก่อนละกัน
ผมว่ารอให้อะไรมันลงตัวกว่านี้ก่อนเราค่อยไปบอก
ก็ได้
บอสครับ ยอดสมัครสมาชิกเดือนนี้ของเราเนี่ยขึ้นจาก 200% เป็น 400% เลยนะครับ
จริงเหรอ
ผมเนี่ยทุ่มเทให้กับโปรเจกต์นี้มากๆเลยนะครับ
ดีมากคุณอามอน
คือถ้าเดือนนี้ผมทำยอดได้อีกผมขอขึ้นค่าคอมมิชชั่นเป็น2เท่าได้ไหมครับ
ส่งเท่าเลยนะคุณอามอนแล้วมีใครทำบ้างอะ
โปรเจกต์เนี้ย ผมทำคนเดียวเลยครับไม่มีใครช่วยผมเลย
งั้นเอาไปเลย2 เท่าแล้วจะทำให้ผมผิดหวังแล้วกันนะ
ขอบคุณนะครับบอสผมจะไม่ทำให้บอสผิดหวังเลยพลอยยอดวันนี้เป็นไงบ้าง
ดูเองแล้วกัน
ไหนวะฮะไม่ถึง5คน คอมจะมีปัญหาปะเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหา
ไม่ได้มีปัญหาแล้วมันได้ยอดแค่นี้ได้ไงวะ
นี่ก็ผ่านมาเดือนหนึ่งแล้ว คนที่ทีมงานไปช่วยกันหามาเนี่ย ค่าสมัครสมาชิกก็หมดไปตั้งนานแล้ว
ถ้าบอสรู้เรื่องนี้นะบอสเล่นฉันตายแน่
ยอดนี้เป็นไงมั่ง
ก็
คือว่าอย่างนี้ครับบอสยอดวันนี้เนี่ยเรายังไม่ได้สรุปกันเลยครับถ้าผมสรุปเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะนำเสนอบอสให้นะครับ
โอเค
ตายแน่ ถ้าบอสรู้เรื่องนี้นะฉันไม่รอดแน่พลอย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมยอดสมาชิกร่วงเหลือแค่นี้ ขอตอบเลยครับคุณม่อน
หัวหน้าม่อนคงไม่กล้าให้คำตอบหรอกค่ะ เพราะเขาเนี่ยตั้งเป้าให้ทีมงานทุกคนหาคนมาสมัครให้ได้คนละ15คน ช่วงแรกๆยอดก็พุ่งอยู่หรอก แต่ช่วงหลังๆนั้น
สวัสดีครับ คือผมต้องการคนมาโหลดแอปจำนวนมากเลยอะครับ
ค่ะ นอกเหนือจากค่าสมัครสมาชิกแล้วยังมีค่าใช้จ่ายส่วนต่างบวกเพิ่มด้วยนะคะ
อ๋อ งั้น ผมน่าจะใช้ประมาณ200คนนะครับ คิดราคาเท่าไหร่เหรอครับ
299 ต่อหัว ทั้งหมด 59,800 บาทค่ะ
50,000กว่าเลยเหรอครับวะ ออกเงินไปก่อนเดี๋ยวก็คงได้คืนแหละ
ไหนบอกว่าคุณทำคนเดียวไง คนอื่นช่วยกันแทบตาย เห็นแก่ตัวที่สุด
บอสดูนี่สิคะ ถ้าไม่นับทีมงานและคนที่ม่อนหามาเนี่ย ยอดสมาชิกจริงๆมีแค่4คนเท่านั้นค่ะ
คุณน้าพลอยนำค่าใช้จ่ายทั้งหมดมาเบิกกับบริษัทได้ ส่วนคุณเงินที่เสียไปอ่ะรับผิดชอบเองด้วย และแอปตัวเนี้ยเอาออกจากตลาดได้เลย
ได้เลยค่ะ
หัวหน้าครับ
หัวหน้าม่อนค่ะ รู้ไหมคะว่าคนที่ล้มเหลวเนี่ย ยังไม่น่ากลัวเท่าคนที่ไม่รู้ตัวเองนะคะ
<laughs>